สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้แอดก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยของเราครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีเพจระดับโลกของวงการวอลเลย์บอลอย่างเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ครับที่ถือว่าเป็นเพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจระดับโลกเลยของวงการวอลเลย์บอลซึ่งล่าสุดเนี่ย Facebook ของเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ครับก็ได้ออกมาโพสต์ถึงอัจฉราพรคงยศครับผู้เล่นที่เป็นมือตบของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราซึ่งแคปชั่นที่โพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่า หนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของประเทศไทยกลับมาเล่นในลีกตุรกีอีกครั้งในฤดูกาลนี้และเล่นให้กับซาลิเยอร์ด้วยกันกับชัชชุอรโมกศรีและก็ได้มีการโพสต์คลิปของ อัจฉราพรที่ฟาดจุกๆกับผู้เล่นคู่แข่งนะครับซึ่งการโพสต์เนี่ยถือว่าไม่แปลกครับที่จะโพสต์ผู้เล่นของไทยเพราะว่าเพจหลักของวอลเลย์บอลเวิลด์เองก็โพสต์ถึงผู้เล่นไทยบ่อยๆแต่ว่าที่แปลกก็คือมีเพียงแค่สองโพสต์เท่านั้นครับที่ทางเพจเนี่ยโพสต์โดยเพลย์ลิสต์เนี่ยก็มีชื่อว่าดวงดาวกำลังเล่นอยู่ไหนในฤดูกาลนี้ซึ่งเขาเองก็ยกอัจฉราพรเป็นดวงดาวเด่นดวงดาวหนึ่งเลยโดยโพสต์แรกเนี่ยเป็นโพสต์ของคิมครับผู้เล่นชาวเกาหลีใต้คนนี้ก็ตบจุกฟาดจุกๆเหมือนกันส่วนโพสต์ที่สองเนี่ยเป็นทางด้านของอัจฉราพรครับที่มีชื่อโพสต์ว่า The Best ของอัจฉราพรคงยศในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการเลยครับสำหรับอัจฉราพรคงยศที่ เพจดังระดับโลกเนี่ยโพสต์คลิปเขาเดี่ยวๆเลยครับแล้วก็มีแคปชั่นที่ว่าเป็นดวงดาวดวงเด่นซึ่งถือว่าน่าทึ่งครับสำหรับอัจฉราพรคงยศขนาดชัชชุอรที่ว่าเป็นตัวฟาดของไทยตัวใหม่นะแต่ก็ยังไม่มีโพสต์แบบนี้โดยหลังจากที่เพจลงคลิปไปเนี่ยก็มีทั้งแฟนบอลเอเชียแล้วก็แฟนบอลยุโรปครับเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับอัจฉราพรพอสมควรเลยทั้งชื่นชมแล้วก็คิดถึงอัจฉราพรแล้วก็คิดถึงสาวไทยว่าอยากเห็นการเล่นแบบนี้อีกเอาละเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปที่เพจระดับโลกนั้นคัดช็อตเด็ดอัจฉราพรที่ฟาดจุกๆตบจุกๆกับคู่แข่งมาดูกันครับว่าจะสวยแล้วก็จะโหดขนาดไหน มาเริ่มมาที่จังหวะแรกครับจังหวะนี้เป็นพรพันธ์ที่เสิร์ฟเจอกับโครเอเชียโดนโครเอเชียซัดก่อนครับแต่ว่ายังเหนียวครับไทย อัจฉราพรแน่ยังเหนียวครับโครเอเชีย อัจฉราฝั่งลูกนี้ไม่สำเร็จ อีกหนึ่งจังหวะครับเป็นฝั่งของอัจฉราพรอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทุบจุกๆฝังจุกๆเลยครับจังหวะนี้ วอลเลย์บอลเวิลด์ก็ชอบครับจังหวะนี้เนี่ย ดีใจสุดขีดครับ ทุบกับโครเอเชียได้ มาดูอีกหนึ่งจังหวะครับจังหวะนี้เจอกับโครเอเชียอีกครั้งหนึ่งเนี่ย โดนอีกแล้วครับโครเอเชีย โครเอเชียอีกครั้งหนึ่งก็ไม่สำเร็จ งั้นเจออัจฉราพร ดอกเดียวก็เสียวได้ครับจังหวะนี้ โอ้โหผู้เล่นโครเอเชียถึงกับทึ่งครับผู้เล่นตัวสำรองเนี่ย ตบฉีกหนีบล็อกสวยมากครับตบปั่นด้วยไม่ธรรมดานะครับอัจฉราพร อยู่กับซาเลเยอร์เขาเองก็ เป็นตัวตบตัวหนึ่งที่ดีเลย อีกจังหวะหนึ่งเจอกับเกาหลีครับจังหวะนี้ตบมาอัจฉราพรก็ยังรับได้ชัชชุอร กินเกาหลีไม่ได้เกาหลีหยอด หยอดแบบนี้เข้าทางอัจฉราพรหยอดคืนแบบนิ่มๆเลยครับ แม่ เส้นเรือๆครับอัจฉราพร อีกจังหวะหนึ่งครับเจอกับเกาหลีเหมือนเดิมเนี่ยยังเหนียวครับไทยอัจฉราพร ตบฝังฝังลูกนี้ โอ้โหและเป็นแต้มสุดท้ายด้วยครับ ตบโหดมากครับอัจฉราพรคงยศ แม่จังหวะนี้ ไม่ต้องพูดมากครับเป็นตัวที่ชอบทำแต้มปิดเซตอยู่แล้วครับคนนี้ มาดูอีกหนึ่งเกมครับเกมนี้พบกับทางด้านของโดมินิกันนี่โดมินิกันเอาก่อนครับ เอามาไม่สำเร็จก็อัจฉราพรไปตีไปที่จุดเกรงใจนั่นแหละครับ อีกหนึ่งจังหวะสามเมตร ยู เอส เอ นะครับโดนไปจังหวะนี้ถึงกับยิ้มแฉ่งเลยครับ โอ้โห ดูครับแฟนๆตบมือกันใหญ่ครับ ดีใจสุดขีดเหมือนกันอัจฉราพร และจังหวะสุดท้ายที่คัดช็อตเด็ดมาจังหวะนี้ เป็นทางด้านของอัจฉราพรโอ้โห ตบแรงดีจริงครับอัจฉราพร ต้องชมเลยครับจังหวะนี้นี่ก็เป็นช็อตเด็ดที่ทางเพจวอลเลย์บอลเวิลด์คัดมาให้กับอัจฉราพรแข็งแกร่งสวยฉลาดและเป็นสุดยอดนักวอลเลย์บอล อีกเป็นหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาชื่ออะไรผู้เล่นคนนี้ แม่ไม่รู้จักอัจฉราพรนะครับ ตอบให้ก็ได้ครับชื่อว่าอัจฉราพรคงยศ มือตบมือฟาดของไทยเองส่วนอีกเม็ดนึงเขาก็บอกว่าเกมนี้สาวไทยทำได้ดีมากและเร็วเกินไปเขายอดเยี่ยมมากอัจฉราพร และอีกเม็ดนึงเขาก็บอกว่าเธออาจจะดีที่สุดแต่แต้มได้ค่อนข้างเยอะเลยทำแต้มมากสุดเป็นอันดับสิบเจ็ดของลีกเพียงนัดแรกนะครับสำหรับอัจฉราพรคงยศซึ่งแต้มรวมที่เขาไปเล่นลีกตุรกีเนี่ยทำไปทั้งหมดสามสิบหกแต้มนะครับในปีสองพันยี่สิบสองนี้เขาก็ทำไปแล้วสามสิบหกแต้มก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาและก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับที่เพจระดับโลกเลือกคัดช็อตเด็ดของเขามาให้ชมกันเลยโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับและในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ต้นสังกัดของอัจฉราพรก็มีคิวลงแข่งขันด้วยครับพบกับทางด้านของอิลแบงค์ทีมในลีกตุรกีซาเดเยอร์จะพบกับอิลแบงค์นะครับยังไงก็ติดตามเชียร์ชัชชุอรและก็อัจฉราพรไปด้วยกันแมตช์ล่าสุดเนี่ยก็แพ้ไปแบบหวุดหวิดสามต่อสองเซตมาดูกันว่าแมตช์ต่อไปจะเก็บชัยได้หรือเปล่าและจะทำแต้มได้เท่าไหร่ก็ต้องรอลุ้นรอตามเชียร์กันเอาละครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ